บาดนี้โอ้ยเบิ่งอาจารย์ของอาจารย์ครับพี่น้อง ออดอาจารย์ โลนะ อุ้ยใส่นะ สะดุ้งใหญ่เลยเนี่ยเว้ย อ้าว สวัสดีครับบ่าวเชคอีสานบ้านนาสวนครับมื้อนี้ก็มาติดตามทางห้วยพระคือเด้อ อ่า เพิ่นปิดน้ำว่าสั่นน้ำลงคัก เพิ่นก็เลยพากันมายกลองเบิงมาตั้งแต่สิบโมงเช้าว่าสั่น ถามว่าได้ปลาสิบโลไปบัวแล้วว่าสั่น <laughs> สิได้พอกินนี่ละคิดว่าปลานิ่นได้บ่ตัวใหญ่ ได้อยู่ ได้จักตัว บ้า <laughs> โอ้ยคันหู้คันหู้แบบนี้มาแต่เช้าแล้วนี่ มีสะดุ้งน้อยสะดุ้งปลาซิวอันด่างนึงครับนี่อยู่ฝั่งทางนี้ครับผู้ใดที่มายกปลาซิวกับมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางบ้านไปขายปลาซิวได้ ไปเฮ็ดปลาซ่อมปลาหยังก็ได้ ทางนี้เพิ่นบ่ยกเพิ่นยกเอาแต่ปลาใหญ่ เพิ่น ได้ปลานิลสองได้ปลาตองกายพร้อมว่าซั่น เดี๋ยวมาลุ้นกันจักสิบยี่สิบนาที ปลาตองกายมันก็บ้อนอยู่รออาจารย์นั่นเนาะ ว่องมันคือว่องมันเนาะ โอ้ย ปลาน้อยเต็งยั่วๆอยู่ครับพี่น้องเบิ่งดู อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเลนให้พี่น้องได้เบิ่งจักสิบนาทียี่สิบนาทีครับ สามอัน อาจารย์กลับบ้าน ได้บ่ได้ก็เอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งล่ะการยกยอสะดุ้ง การหากิน ทางจังหวัดขอนแก่นเด้อนี่ เดี๋ยวจากมือเดี๋ยวจากมือแล้วก็สิไปยกทางสารคามมือนี้มาทางขอนแก่น <laughs> เอาครับ มาลุ้นกัน ลุ้นจากสิบนาที ยี่สิบนาที อันนี้ก็เป็นสะดุ้งปลาซิวแก้วครับพี่น้อง นี่สะดุ้งปลาซิวแก้ว ทางนี้ยกเอายกเอา มาแม่นเต็มคู่แล้วติน่ะ <laughs> เราจะได้ปลาตัวใหญ่นะ สะดุ้ง อ่ะรุ่นของอาจารย์ อาจารย์นี่ได้ปลาตองไก่แล้วว่าซะ มีแต่ปลารอดนะครับ เป็นปลาขาวสอยนะพี่น้อง ได้เรื่อยๆเลย อ่ะ ดู ดูครับพี่น้อง ปลาหลาย ยัดแล้ว เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง ก็ที่มีแต่สะดุ้งใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้โดดแล้ว น่าจะเป็นปลาขาวสร้อยบาทละตัวครับ โยกได้ทุกบาท นะ เดี๋ยวมาเบิ่งสะดุ้งอาจารย์ เข้าเกือบทุกบาทเด้อป่าพี่น้องแต่ว่า สะดุ้งสามเส้นกับสิโตซ้ำ ปูมือนี่ละ ซ้ำนิ้วชี้นี่ละ น้ำก็บ่ลึกเด้พี่น้องน้ำก็ไหล เอาไล่ปลาแล้วพากันไล่ปลาแล้ว เมืองปลาน้อยโดดครับพี่น้อง มามาแต่ละบาทบาทละสาม บาทละสี่ ยกแล้วลุ้นครับ ว่าสิเห็นปลาใหญ่ให้บ่ ยับแล้ว ยับแล้ว โอ้ของอาจารย์นี่บ่พลาดเลย ลงสองเส้นตินอ บ่พลาดได้ได้เก็บทุกทุกเม็ดเลย ทุกรอบเลยแล้ว เนาะ ก็หอยกระไรครับพี่น้องผู้ใดที่มาเก็บหอย หอยจูบ อ๋อยกพร้อมกันนะเบิ่งครับ ผู้ใดที่ถือปลา คันปลายก เส้นครึ่งนี่คักปลาที่ใดคักเยอะเนี่ยสะดุ้งปลาซิวแก้วนี่บ่พลาดเลย ถือทุกรอบเลยปลาซิว ปลาน้อย เอาง่ายแล้วครับพี่น้อง ง่ายแล้ว ได้เก็บทุกรอบอยู่ ปลาน้อย นะ ง่ายแล้วผู้หนึ่งนะเหลือของอาจารย์ครับ เดี๋ยวมาลุ้นสะดุ้งใหญ่นำกัน สะดุ้งน้อยเศร้ากับบึงสะดุ้งใหญ่ต่อเลย กำลังแก้ด่างลงครับ ส่วนมากน่าสิเป็นปลานนปลาน้อยครับพี่น้อง ที่เบิ่ง นะรุ่นของอาจารย์ก่อน เดี๋ยวจะมาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ มีแต่ปลาน้อยพี่น้อง ยั่วยั่วอยู่ บรรยากาศ การหากิน อันนี้ก็สะดุ้งน้อยฟังทางนี้ครับพี่น้องนะ สนุกกับซิวแก้ว ได้ตักตลอดเลยปลาซิว บ่ท่านเห็นบาดช็อตปลา ปลาใหญ่เข้าสะดุ้งครับ แต่ปลารอดครับพี่น้อง ปลาติดตาสะดุ้งครับพี่น้อง เอาสะดุ้งใหญ่ยกแล้วครับพี่น้องเอารุ่นสะดุ้งใหญ่ลองเบิ่งครับ โอ้ปลาโดดเลย มีมีมีแต่ปลาน้อยนะพี่น้องเบิ่ง พูดพูด สวดสวด โอ้มีแต่ปลาน้อยเบิ่ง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 ปลาน้อยโดดครับพี่น้อง ปลาน้อยโดดครับคุณนะ สะดุ้งใหญ่เลยเนี่ยเอ้ย เบิ่งว่าสะดุ้งใหญ่ถือปลาให้บ่ อันนั้นเป็นลงสามเส้นสะดุ้งสามเส้น อ้าวบาทแรกเข้าอยู่แต่ว่าเอาครับติดตาสะดุ้งเต็มเลย นะครับเบิ่งติดตาสะดุ้ง แต่เพิ่นบ่ตักครับตัวน้อยโพดเอาของอาจารย์ก็มาบานนี้ครับ งวเลยนะ ขอบเอาเลยบานนี้มันตก ตกใจสะดุ้งใหญ่ <laughs> เข้า สะดุ้งน้อยอาจารย์เลย เอาพ่อกินนะ ครับ ใครกว่ามาเสียเที่ยวเนาะโอ้โอ้ยโดดนี่โดดโดดโดดบาทนี้ครับพี่น้อง บาทนี้โอ้ยเบิ่งอาจารย์ของอาจารย์ครับพี่น้อง อ๋อ อาจารย์ เจ้าเฮ็ดหยังนั่น บาทเดียวเลย ป่ามันตื่นสะดุ้งใหญ่เนาะ บ่ป่ามันตื่นสะดุ้งใหญ่แล่นเข้าสะดุ้งน้อยเลยบาทนี่ ฮะ เดี๋ยว บ่เป็นหยังดอก ไป ไปตรวจสองมือแล้วมันบ่ สองเทื่อแล้วผ่าน เอาเดี๋ยวมาเบิ่งสะดุ้งใหญ่ครับ โอ้ยเบิ่ง ผู้ใดสิมายกปลาซิวนี่ได้คักปลาซิวนี่ อ่า โอ้ขาวภาคคือเก่าครับของอาจารย์ โอ้คันยกเส้น เส้นห้านี่ สนุกตักเอาเนาะป่าเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งสะดุ้งไงครับ ว้ายลงแบบนี้เจ้าเดี๋ยวมาขูดเอารถ เอา เอาตะแกรงอันนั้นไหมตะแกรงพัดลมอ่ะ มาขูดเอาโอ้ได้ได้สะดุ้งไงบาทนี้ครับ เพิ่นสิตักบ่ตักอยู่ครับ ได้อยู่สะดุ้งไงก็ได้ อาจารย์นะ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นของอาจารย์ต่อครับ มันตกใจสะดุ้งใหญ่กับแล่นเข้าสะดุ้งน้อยนี่แล้วนี่ ได้ ได้เก็บเกือบทุกบาทเด้แต่ว่าบ่หลายบาทละตัว อ่านผลงาน สิบโมงเช้าฮอดห้าโมงแลง ผลงานมื้อนี้ เดี๋ยววันที่โชว์ผลงาน ของอาจารย์นี่เต็มมูกูกปลาตองไก่ตัวหนึ่ง เอามาแล้วของอาจารย์รุ่นรุ่นรุ่นบ้านนี่เนี่ยงับมาใกล้ๆแล้ว ไหน อาดครับ สรุปปลาให้เบิ่งเด้อเนี่ย โอ้ยปลานิลแหม ว่าแม่นตัวนี่สองโลพุ่นติ กล้องถ่ายใกล้บ่ได้พี่น้อง <laughs> ใส่เลนใหญ่ ปาดของอาจารย์ สิบ่สิบกว่าติ
กลัว
ของอาจารย์ครับพี่น้อง <laughs> สิบโมงปลาตองไก่ตัวหนึ่งครับ บักบิ๊กเลยนี่ จักโลเนี่ยอาจารย์นี่ขึ้นมาสามบ่
วันที่สองนี่ค่ะ
น่าจะสาม
แต่ตองไก่นาทีประมาณสอง
สองโลกว่าเนาะ
ปะตองสองโลแปดสามโลไอ้ดอกนั่น
ปลานิลสองตัว น่าจะสองน่าจะเกือบสามหมดละ
แม่นค่ะเกือบสามโลค่ะ มันเคยจังสั่น
น่าจะสามโลนะ อุ้ยใส่นะ
เหยียบมา โอ้ยซ้ำส่วนตนซ้ำกันกับตัวแน่น้อง
ตั้งกันมันบ่
ของของซ้ายเจ้าเบิ้งหลัง มันเอาไปหลุด ที่เป็นจังสั่น
อาจารย์นี่ เกือบสิบโลละไปคันบ่ถึงก็ได้
หวานเป็นสั่น
ประมาณหกเจ็ดโลเจ็ดโล
เจ็ดโลเนาะ
ไก่ดอกสิบที่ดอกเพราะว่าป่าตรงกับสามโลแล้ว
เดี๋ยวมาสรุปปลากันครับพี่น้อง อาจารย์ก็ง่ายแล้วล่ะสะดุ้งก็ได้ สักสะดุ้งเรียบร้อยแล้ว อาจารย์
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
สมมันถือขังมาสิบสี่มื้อละ <laughs> ถือขังไป มาวันนี้สมความอยากเลยยกเอายกเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับสะดุ้งใหญ่ยกยกกับบ่ได้ปลาดอกครับพี่น้องยกสองเทื่อเศร้าแล้วเล่ากระได สู้สะดุ้งน้อยบ่ได้ <laughs> โบกมือบายๆเลยน้ำลงแล้วไปแล้ว อันนี้ก็ที่กลับบ้านแล้วมา นี่ก็ประมาณจะหกโมงแรงแล้ว เอามือมาไหมมันมัน เดี๋ยวสิมาส่องเบิ่งไหมพาพี่น้องมาเจาะเบิ่งไกลๆคือเก่าอะละเฮา <laughs> อันนั้นกับอันนั้นปลาหรือมังหอยน่ะนะ มังหอยจูบผู้ใดสิมางมกับบ่งมเด้อครับพี่น้อง เออ ไปแล้วบ้านนี้ อันนี้
มันเหี่ยวหอนมีป่าอันตองไก่ท้องตัว
ตัวนี้ผมมามาเมื่อไหร่ผมก็เห็นมันบอนอยู่บ่เซา
ต่อให้บ่เศร้าเสีย
ว่าอาจารย์
เออมามื้อนี้เซ็ต
เดี๋ยวมัดมัดปากมันเอา
มื้อนี้เซ็ตอาจารย์เลย
เสียสะดุ้งหน่อย
<laughs> เรียบร้อยเลย สะดุ้งย่อยเลือกได้ดิสะดุ้งใหญ่เลือกบ่ค่อยได้ปานใด ลงแล้วลงเลย
ไม่ได้ครับลุงเนี่ย มันง่ายง่าย
ทางลงลงเทื่อเดียวแล้วมันกลับแล้วบัดเนี่ย เดี๋ยวมื้อนสิมาใหม่ว่าซั่นเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิติดตามผล ให้เบิ่งใหม่เด้อมื้อน อันนี้ก็ได้ปลาตองกาย ได้ปลารวมๆกันก็เกือบสิบโลพุ่นละ ครับ ผมจะไปเขื่อนยางครับผม ครับผม เดี๋ยวบ่าวเจ๊กกลับไปทางเขื่อนยางก่อน เดี๋ยวติดตามทางเขื่อนยางต่อครับมื้อนี้กลับไปก่อนครับ สวัสดีครับ